โพดโพขอโทษขออภัยด้วยค่ะ นี่มาสองตัวบักใหญ่อะ ไม้หอยแมงภู่นะทุกคน สองตัวบักใหญ่เลย น่าจะได้โอ้ น้ำมันเค็มลูกมันกินบ่ได้นะ ฮะ ลงไปเลิกก็บ่ได้ครับหลานชายมือเจ้าเอิ้น เอิ้นอีแม่ ให้แม่ได้เก็บแน่หมา สวยมากนะคะ ว้า กอขาจั่งใด มันเปียก มันเปียกบักนายมันเปียก มันเปียกค่ะลูก น้ำก็กินไม่ได้แม่มันเค็ม ยังเป็นอยู่ มันอ้าปากด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย มันอ้าปากอยู่นะ ตัวนั้นอ้าแต่ว่าตายไปแล้วตัวนั้น นี่ตัวน้อย เปียกแล้วมุดน้ำก็ไม่ได้แม่มันเข้ม น้ำทะเลนะลูก ว่ามันน้ำบ่อแถวบ้านเฮาดิ โอ้ยหนึ่งตัว สองตัวยังงาม ยังงามยังงาม อีกตัวหนึ่ง โอ้ยสองตัวแล้วมั้งเนี่ย หนาววะบ้าเนี่ยฮะ หนาววะ มาตัวบ่ใหญ่นะทุกคนแต่ว่ามีตัวน้อยเห็นมั้ยเนี่ย มีตัวน้อยเกาะอยู่นะ คือเป็นการดีแต่เขาแกะแล้วเขาก็เอามาขึ้นทะเลนะทุกคน เพราะว่า ตัวใหญ่แล้วเขาจะมีตัวน้อยๆเกาะอยู่น้ำนะ โอ้ย ย่างก้มๆกับปวดแอวแล้วค่ะ หาวเป้ง หาวเป้งหาวเป้ง หลานมึงเจ้า แถวริมตลิ่งนี่ นี่จะตัวที่ นี่ สวัสดีค่ะคุณปราณีคุณน้ำอ้อยสวัสดีจ้า หอยนางรมนะคะ หอยนางรมเด้อ นี่นี่ ก็จะประมาณนี้เนาะ เป็นกับกาบอยู่นะ ถังไปกันไหลไป ถังนี่ใส่เก็บทุกอย่างนะ <laughs> เก็บเห็ดเก็บอ่าหมากไม้ ถังฟรีนะถังฟรีจากที่ทำงานนะคะ เขาเป็นถังฟรีจากที่ทำงานนะถัง ถังผงซักฟอกไง เห็นปะ บางทีเหลียวลงไปนี่เขาจะอ้าปากยังสิ แต่ว่าตัวเขาไม่ใหญ่นะทุกคน นี่อย่างเงี้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่หอยนางรมนะคะทุกคน หอยนางรมทางภาคใต้สวีเดนนะ เห็นไหม หอยนางรมเขาก็มีที่เก็บได้แล้วก็ที่เก็บไม่ได้นะ เห็นไหมตัวนี้มีสองตัวบักใหญ่สองตัวใหญ่เราก็มี ตัวน้อยอีกหลายตัวนะแล้วก็ มีหอยแมงภู่น้ำหนึ่งดอกนะ หอยอื่นๆอีกไง คือจะให้ดีคือเฮาเวลาเฮาแกะแล้วเฮาก็เอา เปลือกเขามาขึ้นทะเลไว้นะ เพราะตัวเล็กตัวน้อย แม่ครับ นี่ นี่ ตัวเล็กตัวน้อยของหอยทั้งหอยแมงภู่หอยนางรมตัวน้อยสิ เขาจะเกาะอยู่ที่เปลือกนะ เฮาก็เลย เฮาแกะแล้วเฮาก็เอาลงทะเลไปนะ เขาตัวน้อยเขาจะได้ไงไปข้างหน้านะ มานี่ สี่สองตัวนะนี่ แต่ตัวเขาบ่ใหญ่ปานใดนะ หลายข้างมาเจ้านี่ มาช่วยแม่เก็บบักหอยคักๆ ก็จะวินวินหน่อยนะคะน้ำน้ำกระเพื่อมนะ เห็นไหมแคมปิ้งเรา บ้านเขาอยู่ทั้งเทิงนะทุกคน หลังขาวๆหลังคาแดงๆนั่นนะ หลังแรกเลยหลังแรก หลังแรกแต่ว่าเป็น number โทนะ อัน เบอร์หนึ่งเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมๆนะบ่เป็นกระท่อมนะ เป็นอ่าคล้ายๆกับตู้คอนเทนเนอร์ แล้วข้างล่างเขาจะเป็นพวกรถบ้าน ก็จะเป็นเนินหินโดยรอบ <coughs> มีเรือด้วยนะ เขาจะมีแบบว่า มีทั่วไปไปตกปลาน้ำนะ ทั่วไปตกปลาอัน กลางทะเลนะ หลานชายมันเจ้าอยากลงมานำนะ บ่ เห็นบ่อันนี้เน่า ไปไกลแม่ก็บ่ได้ เดี๋ยวให้พี่จอยลงมาหับเอาเลยนี่หนูนี่ฮะ นิสัยบ่ดีเนี่ยฮะ ปิวนะทั้งอะไร อันนี้มีตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งตายอีกตัวหนึ่งได้ หมาเอ้ย โอ้ยแถวนี้เยอะนะเห็นบ่ตัวกำลังพอดีนะ รุ่นรุ่นเนี่ย เห็นไหม ตุ๊ปูนี่นะ ลีโอ แน่ ร้านมื่อเจ้านี่แม่ฮะ เห็นบ่ตัวที่มันที่มันเปิดแล้วเห็นบ่แล้วก็ตัวที่เป็นอีกหนึ่งตัวติดกันอยู่ เห็นไหมตามอย่างเงี้ยจะ เนี่ยหอยแมงภู่นะทุกคน เห็นบ่ตัวเนี่ย ก็เห็นอยู่เนี่ย ตัวนี้มีประมาณสามตัวนะ มีประมาณสามตัวนะ ลีโอ พุ่น ช่วยแม่ขุดหอยพุ่นเคลียร์ปั๊บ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 อยู่นะ คาบพร้อมคาบขึ้นพร้อม อยู่ซื่อๆลูก แค่ แค่นี่ก็แตกกระเตื้อนอยู่ ย่านแต่คนบ่สนใจอีแม่มึงแต่ฮะ ลุง หมาเอ้ย ไม่ได้ เห่าทำไมเห่าทำไมคะลูกคะ หนาวดิ หนาวดิเดี๋ยวให้พี่จอยลงมาเอาเลยนะฮะ ให้พี่จอยลงมารับกลับเลยนะ มาตามฟังกับมีอยู่นะทุกคน มา ว้ายเกาะเกาะแม่ขวัญอีกแล้ว แป๊บเดียวจะถังแล้วนะทุกคน อย่างนี้ก็ตัวนะเห็นไหม แต่ว่าเน่าแล้วเน่าแล้ว อยู่เฉยๆเลยหนูนะ เห็นว่าเป็นเปลือกเปล่าๆอย่างนี้ก็มีหอยจูบหอยอย่างน้ำน้ำเกาะอยู่นะแล้วก็มีตัวน้อยๆเขานะนี่น่าจะสองตัวนะ เดี๋ยวให้พี่จอยลงมารับเลยนะฮะ ให้พี่จอยมารับเลยนะ ก็เอามานั่มนะบัตรตารุ่นนะ อันนี้เห็น